อย่างที่ 5 นะครับก็คือ give up ยอมแพ้บ่อยๆ เวลามีอะไร คนเป็น CEO คนเป็นหัวหน้า โอ้ยไม่เอาละไม่ไหวแล้วเฮ้ยยอม ถ้าเราล้มเลิกบ่อยๆ ไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความตั้งใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรากำลังสร้าง culture สร้างวัฒนธรรม องค์กรให้เกิดการที่ทำอะไรแล้วก็จะหล่อแหละหล่อแหละนะครับ อันนี้คืออย่างที่ 5 นะครับ อย่างที่ 6 นะครับ วันนี้หลาย ๆ องค์กรทำงานทำธุรกิจประคองให้เฮ้ยเราพอเอาเราพออยู่ค่าเฉลี่ย จริง ๆ แล้วสิ่งที่พี่นันอยากจะบอกว่า วันนี้การทำให้องค์กรเนี่ยอยู่ในค่าเฉลี่ยดูเหมือนจะดีนะครับ แต่มันไม่ใช่ดีในระยะยาวเนาะเราต้องเอาตัวเองเป็นในระดับ leader ให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปล่อยอยู่ค่าเฉลี่ยมันเป็นการที่เรียกว่าเราอยู่ใน safe zone ตรงนี้ มันไม่ดีแน่ๆอย่างที่ 7 ครับ คือปล่อยเวลาให้เสียเปล่าไปวันๆหนึ่งเนาะตรงนี้ก็ห้ามทำอีก เพราะว่าองค์กรมันต้องมีการขับเคลื่อน มีการเดินหน้า มีการ movement อะไรที่มันอยู่นิ่งมากๆ เป็นระยะเวลานานๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เวลาเราจะมาขยับมันเนี่ยโหมันจะยากมาก เพราะสนิมมันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างนะและอย่างสุดท้ายครับ อย่างที่ 8 ครับ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ผมเห็น CEO หลายท่าน เฮ้ย ฉันเป็นใหญ่ ฉันเป็นที่หนึ่ง ทุกอย่างต้องเป็นฉันตรงนี้อย่า เพราะถ้าคุณเป็นศูนย์กลางจักรวาล คุณเป็นหับของทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือองค์กรมันจะขับเคลื่อนไปได้ยากมากๆ และคุณจะต้องลงไปทำเองทุกเรื่องในระยะยาวไม่สนุกแน่ๆ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ 8 สิ่งที่ CEO ห้ามทำโดยเด็ดขาดครับ